รางวัลนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม มีผู้ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดดังนี้
บอกได้แค่รักมากมาย
บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
มากมาย ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้ มันไม่ใช่รักในนิยาย
โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์
เองเข้าไว้ให้รับความจริง ถ้ามันต้องสิ้นสุดทุกสิ่ง อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า
กันนภัทรอินใจเอื้อ
มันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไรแค่เพียงคำนี้ อย่างเดียวคำว่ารัก
รุตสุภรุตเตชตานนท์
ไม่อยากเก็บมันไว้ฉันไม่โกรธแค่เธอได้ฟัง ก็พออย่ารักฉันเลยคน
ตุ้ยกีรติกมลล่าทา
อะไร ตัดใจเสียจะดีกว่า อย่าฝืนความจริงอย่ารักฉันเลย
โอ้โห จะเลือกใครดีก็ไม่รู้ นะครับขอเชิญคุณนะครับ อัญรินนะครับธีระ นันพัฒน์นะครับมามอบดอกไม้นะครับ ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ น้องมอบดอกไม้ครับอาเชิญ น้องนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าขอไปใกล้ๆดีกว่าว่ะ ประกาศใกล้ๆดีกว่า เพราะอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะฮะ เราขออนุญาตนิดนึงได้ไหมฮะ คนที่ได้ใกล้รับรางวัลเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้หมดเลย เอาละครับขอให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ในนี้ได้รับเสนอชื่อ โชคดี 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 ผมจะแกะซองตรงนี้ เอาละครับ ผมไม่รู้ชื่อจริงเขาครับที่เขียนนี่เป็นชื่อจริงผมรู้จักน้องโตโน่น้องรุดน้องอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ชื่อจริงเขาครับ คนที่ได้รับรางวัลประเภท Popular Vote สาขานักนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่นภัทรอินใจเชื่อครับ เขาคือน้องกันนั่นเอง ขอให้ ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณพี่หอยมากนะครับ
ขอเชิญน้องกัน กล่าว
ครับก็ ตื่นเต้นมากครับผม <laughs> ก่อนอื่นขอบคุณนะครับคมชัดลึกมากๆนะครับผมขอบคุณคณะกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือ ขอบคุณแฟนๆที่ น่ารักอ่ะนะฮะ นะครับ <laughs> ก็ ขอบคุณที่ โหวตให้กันนะครับผมได้รางวัลนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือขอบคุณบริษัท Exact ครับแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งครับที่ต้องบอกว่า เขาเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็คนดีมากๆนะครับก็คือพี่บอยถกลเกียรตินะครับผม แล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับ ที่ทำให้ วันนี้นะครับผม เด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งอย่างกันนะครับได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้มีคนที่รักกันเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆครับ
สุดยอดครับ สุดยอดมากๆ โอ้โห จบไปแล้วหนึ่งรางวัลอีกหนึ่งรางวัลนะครับ ไม่ค่อยมีใครสนใจผมหรอกครับ น้องกันน่าหลอกอ่ะ